สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชมตอนนี้ก็อยู่ในตลาดน้องแกอำเภอเมืองเหลดอยู่ครับเป็นเสาร์วันเสาร์ที่ที่ห้าเดือนมีนาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเอาชมเบิ่งราคางวดต่อไปบัน เบิ่งแม่ลูกแม่ลูกแม่ลูกผู้เฮาแม่อา
แม่ครับ
ลูกแม่แดงจะคืง
แม่ครับ
จากได้จักบาท
สิบเก้าครับ
หมื่นเก้า
แม่ครับ
ครับก็บาทนี่ หมื่นเก้าพันบาท ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อีก
แม่สูงร้อยสามสิบบวกแน่
ไอ้ลูกผู้ถอ
เบิ่งนะครับลูก
ว่าขายแพงกับน้ำของว่าไม่ตรงนี้ สูงเท่าไหร่
ครบดีกับแม่นบ่ เท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้สามสิบเก้า
แม่ลูกบ่
แม่ครับ เลี้ยงอะไรสองเดือนเลย
ครบนี่สามหมื่นเก้าครับ
เห็นมันเหลี่ยมมัน
ลูกแม่
ใครแม่นใครแม่นมันก็กินนมคล้ายกันเนี่ยก็ได้ตีเลยว่า ว่า งัวบ่เสียเลยว่าเป็นแม่กับลูก
สูงร้อยสี่สิบครับ
แต่ว่าแม่มันยังไงลูกดีงัวลูกแรก ไง
เมียท้องว่างคือ
อันนี้เสื้อได้สองเดือน
โตให้หลอด
เสื้อหลอดครับ
อืมต่อรองได้ทั้งสองคมไผมักน้ำมาจากไสอ่ะ
ครับวัดสารคาม
เอาฝากเบอร์โทรพี่น้อง
ศูนย์เก้าสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดแปดหก
ว่าไป โอ้ย เอามันหมัน
ขอบคุณครับ ถ้าลูกมาคุ้มหน่อยว่าสองเดือนเนี่ย อันนี้ผมบอกอยู่แต่ว่าผมบอกเอาขายแม่มันเอาลูกใส่กัน
พอใหญ่หม้อสระอีมีเดี๋ยวจักบาทนี่
ครับผมสามหมื่นสามแม่ครับ
ลูกผัวลูกแม่
อาจารย์ม่วน ลูกเมียครับ
ท้องว่าง
แม่น
สามหมื่นสามครับสูงร้อย สี่ห้าบวก ลูกกับลูกแม่ เอามีตัวนี้แม่นบ่
ใครแต่มัน
ต่อรองไหนคือเขา
ได้ครับได้
ฝากเบอร์
ศูนย์แปด
ว่า
ห้าสี่เจ็ด ห้าเจ็ดสามหนึ่งสี่ครับผมนี่ก็แม่นุ่น
เอาเอา มันมัน
อาจารย์ม่วน
นี่ ขายไป
บ่เหลือ
เอาเท่าไหร่
สามหมื่นสามคือกัน
สามหมื่นสามเหมือนกันมาโคตรได้เรียกเอา
แม่น
หนังมันดี
โอ้ตัวนี้ลูกไงหรอก
ครับไงเดี๋ยว
เอาใครมักตัวใดก็เรียกเอา
สามห้าสามหก
ราคาต่อกันครับ สามหมื่นสามมันนี่ก็สามหมื่นสาม
เออมันอ้วนมันไงดูตัว
ไปผมยางก็ได้มิ
ครับผมมันนั้นเอือนครับ
ครับ ได้จักโตแล้วมือเนี่ย
ขายแต่เพียงเศร้าเลยครับ
โอ้เอามันมันมันอ่ะ คู่ แดง จัดจัดเลย โอ้เธอเลยเลยบาน ลูกผู้ สวัสดีครับพ่อลุง
สองหมื่นห้าร้อยพอ
สองหมื่นห้าร้อย ลูกเถิก เธอเลยเลยสองหมื่นห้าร้อย สองหมื่นห้าร้อยเห็นบ่ สูงร้อยห้าสิบบวก แม่มัน ลูกกับลูกผู้สองหมื่นห้าร้อยต่อต่อรองได้ ตัวไหนตัวไหนตัวไหนอีกลูกไส้ หัวหัวตัวไหนนี่
หมื่นสิบห้าร้อย
หมื่นสิบห้าร้อย สีแดงได้
ต่อได้อีก
หมื่นสิบห้าร้อยครับ ตัวไหนอีกลูก หมดไปนี่
หมดแล้วครับ
มาจากไส
เสียครับ
ฝากเบอร์
ศูนย์หกห้า
บ้าไป
ศูนย์แปดสี่ หกสามสามเจ็ด
อ้าวมันมาได้ลูกเด้อพอยางก่อน
ครับ
อ่าเจ้าเจ้าบาทนี่
พันเจ็ดครับ
ฮะ
หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแม่สาว แม่สาว สูงร้อยสามสิบ ต่อรองหน่อยที่เก่า
ได้ครับ
อืมราคากับพ่อไปพ่อแม่ ต่อรองได้มาจากไสอ่ะ
คุณท้อง
เอาฝากเบอร์พี่น้อง
ศูนย์แปดศูนย์
ว่าไป
ศูนย์ศูนย์เก้าแปดหกเจ็ดหนึ่ง
อ้าวมันมาเด้อครับเด้อ
ผม
ได้จะคลิปแล้ว
ใช่ครับผม
ได้จะคลิปแล้ว
คลิปนึงครับ
เออเอาไป
ครับผมมันมา
ขายเมื่อไหร่บ่อ่ะ เอามันหมานโอ้ยเป็นอย่างบุญอย่างคุณ
ว่าเหลือมาสองตัว
โอ้
ต่อรองราคากันอยู่
อืม เสียออดสวัสดีครับ ใส่หลังงัว คือแม่นี่จะงัว ใส่แม่ลูกของเจ้า นี่บ่ โคมเดียวเท่าไหร่ล่ะ
ผมมีสองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่ลูกกับลูกแม่ สองหมื่นสี่ แม่ท้องว่างคือผสมแล้วเสียอด
เพราะว่าผสมเราสามเดือนแต่ขายเป็นทองว่าง
อ๋อ ลูกกับลูกแม่ครับผมนี่เด้
สองหมื่นเจ็ดพันห้า
สองหมื่นเจ็ดพันหาลูกแม่ ตัวนี้แม่นบ่
แม่นครับ
เอาเท่าไหร่นี่
หมื่นพัน
หมื่นพันเอาเบิ่งแม่คมนี่เพิ่นเบิ่งก่อน สูงร้อยสี่สิบ โอ้ลูกแดงดีอยู่ลูก เอาไห้มักน้ำต่อรองได้เนาะเสียวัด
ครับ
ฝากเบอร์ละ
ศูนย์เก้าสาม
ว่า
สามสามหกเจ็ดสองสองสี่
อ้าวเสียออดปทุมรัฐนั่นหมาเด้อลูกเด้อ เออแม่ลูกไผน้อนี่พ่อลุง
ของผมนะครับ
เจ้าจังหวะพ่อลุง
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าลูกผู้หรือลูกแม่
ลูกแม่ครับ
ลูกไผเป็นน่ะ
ลูกออฟฟอร์ด
โอ้สูงร้อยห้าเป็นเฉลย
โอ้ลอยหาไปแล้วพอ
สี่หมื่นห้า
ครับอยากได้
ลูกแรกคือลูก
ลูกแรกลูกแรก
โลนโลนเฮ็ดคือโลนธรรมชาติ
โลดธรรมชาติ
อืม
นะครับ ธรรมชาติของคุณล่ะ เห็นมันเป็นจีรอด
เงาดีอยู่ครับเงาอยู่ ต่อต่อรองได้อีก
ได้ครับ
รับส่งกันเนาะพ่อลุง
ครับผม
มาจากไส
มาจากโพชัยร้อยเอ็ด
เอาฝากเบอร์
เบอร์อย่างไรฮะ
เอาหาเอา
นำบัวเป็น
ถ้าพี่น้องอยากได้ขัดขายอยู่ดีแล้วก็แล้วไป
หาเบอร์ครับ เออ ศูนย์หกศูนย์เก้าสาม
ว่าไป
เจ็ดเจ็ดเก้า หกสองหนึ่งเก้า โอ้ยน้องแมน ขายไปแล้ว มันหลายแล้ว
ถือไป
บอบอเอาไหม
เออ
เอาไหม ศูนย์เก้าสาม
ว่า
เจ็ด เจ็ด เก้าหก สองหนึ่งเก้า
เอามันบานครับขอบคุณครับ
ครับผม
พี่ครับคอก นายห่างเพิ่นเอาเข่าคอกแล้วไม่ได้เตรียมขึ้นรถไป ยางสื่อเขามากเอาเข่าคอกจังซี่ล่ะครับ ในเวลาเพิ่นเอารถมาใส่เอา ลงไทยลงเวียดนามแล้วแต่สิไป ถามกันแล้วไปกับพญาเนกอะ
เอาวันเป้า
ไล่เบิ่งตัวละจักบาทเนี่ยน้อยเนี่ย
ผู้คนจน ตัวละหมื่นแม่ครับผม
เนี่ย
ครับเนี่ยตัวละหมื่นครับ มีแปดตัวแม่บ้านนี่
ตัวละหมื่นหมดเลย
ครับผม
โอ้
ตัวละหมื่นสองกับสามสี่ตัวตัวละเก้าพันกับสามตัว
นี่นี่กับหมื่นนี่กับหมื่นอ๋อนี่เก้าพันบ่
ครับเนี่ย นี่เก้าพันครับสามตัวตัวละหมื่นสองกับสี่ตัวแต่ผมอยากได้ตัวละหมื่น
เก้า นี่เก้าพันสามตัว อืม
เนี่ยนี่เนี่ยครับนั่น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 หมื่น
สามตัวน่ะ
ครับมูนี่บ่พอหมื่นดอกกันซื้อกันนี่หลี
เรียกเอา เออ
นี่
จักบาทคะลุง
ตัวตัวนี้อันเก้าพันหาเนี่ย เออ
ต่อรองหน่อยอีก
ตัวนี้แปดหา ตัวนั้นแปดซื้อ เนี่ยกันเอาใส่กันตัวละแปดพันเนี่ยเอา เอ้ยถือกแล้วหมูกระโดดเนี่ย เนี่ยตัวเนี่ยตัวนั้นตัวนั้นหมื่นเดียวหนึ่งหมื่นนั่นบ่ทันต่ออันนี้เพิ่นต่อไปแล้วล่ะ
อืม
เออเพิ่นให้หมื่นหาว่าผู้เอาเสียวหมื่นหกเนี่ย
ตัวไหนเด้อนี่
เนี่ยครับเนี่ยสามตัวเนี่ย
สามตัวเนี่ยเพิ่นให้หมื่นห้า
บอครับวันคู่หนึง
โอ้
กันกันคนคู่ใหญ่เนี่ยผมเอาหมื่นเจ็ด
อืม
เนี่ยหมื่นหก เดือนว่า
เอา
มาดิ
ฝากเบอร์โทรอยู่คนก่อน
อ่าศูนย์แปดหก
ไปรักมากว่าได้รักเมื่อ
แปดห้าห้าห้าสามสองแปด พ่อเนี่ยครับ
พ่ออันนี้
ครับผมเอา เนี่ย
เอา
เอาเลยครับเอาเลย
ราคาเป็นกันเองมันมิตรภาพ
นั่นนั่นตอนนั้นกับเพื่อนเดียวมันบอล
แม่ลูกของไผท่านเนี่ย
ผมครับ
เอาเจ้าบาทอ่ะ
หมื่นหกพันห้าครับสองตัว
หมื่นหกพันห้า ลูกผู้
ลูกปูลูกแรกครับ
ลูกแรกเนี่ย
แรก
หมื่นหกพันห้า อืมสูงร้อยสามสิบบวก ต่อรองได้อีก
ต่อร่างได้ครับต่อร่างได้
อืม
นี่ครับแม่ลูกนี่ครับลูกแรกสดจริงเนี่ยนี่
หมื่นหกพันห้าลูกแรก
ลูกแรก
ต่อรองได้อีกคือเก่าละ
ต่อร่างได้เล็กน้อยครับกับห้องนี่สดพร้อม
มามาจากไสครับ
กำมะลาใสครับหอยรี่กำมะลาใส
อืมฝากเบอร์โทรให้เพิ่น
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ว่า
สามเจ็ดศูนย์ห้าห้าสองสี่
อ่าครับมันมานะครับได้ขายอยู่ดอก
ครับ
จะไปเปลี่ยนอยู่นู่นไหม พอดี
เอาเท่าไรแม่ลูกแล้วล่ะ
ของสามพันได้พอ
หมื่นสาม
ครับไม่ลูกหมื่นสามครับ
แม่ลูกหมื่นสามลูกคู่
ลูกผู้
แม่ท้องว่าง
แม่ท้องว่างครับ
หมื่นสาม
แต่ก็ไม่ดูเรื่องวัวไทยน่าจะผสมมาแล้วเด้
เอองวด งวดงวดปล่อยธง
แมนตัวปล่อยทุ่ง
หมื่นสามพันต่อรองได้อีก
ต่อรองได้ครับ
ฝากเบอร์โทรละ
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ว่าไป
ห้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์สามครับ
อ้าวมันหมานครับมันหมานครับ
ครับขอบคุณครับ ช่องพ่อช่องไหนของพ่อ
ครูมวลชนสเตชั่นละ เอาชมบรรยากาศไปเลยครับ ไหวเป็นไง โอ้ย เอาชมบรรยากาศเลยครับ แม่นหยังสุคือของกันบ้านเนี่ย เอาตัวไหนครับนี่แม่เดียวนี่
เดียวว่าเจียวเมื่อหาปะ
หมื่นห้าพัน ท้องว่างหรือผสมแล้ว
ท้องว่างครับผมก็แยกลูก
แยกลูกสูงร้อยสามสิบบวก หมื่นห้าพันบาทต่อรองได้อีก ฝากเบอร์ให้พี่น้อง
จำเบอร์ของมันดอกปะ
มาจากไสครับ
มาใส่แค่ไง
แคนใหญ่อำเภอเมืองนี่บ่ เอามันมันครับ ขายเหมือนเสียมาจับจุ่มกันอยู่นี่
เห็นแล้วครับ
วะ เหมือนหลอกแกมาบ้างหันน่ะ
เขาไปเที่ยวผมโดยสารมาได้หมดนี่
โอ้
ผมสัตว์เอารถตะวัน ตอนที่สาลอยขายออกเลยขายออก
อ่า
ได้ก็ ได้กันว่าเราปะ
ห้อยคุณสบายดี
ครับสบายดีครับ
ไถยังจะคม
ยังตัวนี้ตัวผู้ก็คมนั่น
ตัวผู้จังหวัด
หมื่นสี่พัน
หมื่นสี่พัน
แม่นตัวแม่นั่นหมื่นหาแม่ลูกลูกแม่
แม่ลูกหมื่นห้า เพื่อลูกลูกแม่หมื่นห้า
ลูกแม่ลูกแม่
เขาเอิ้นสีหยังนี่
เขาเอิ้นหัวโบด
สีกุ้ยทุยวะ ต่อรองได้บ่
ต่อรองได้ส่งฟรีอำเภอเมืองสวง
เอาผู้อื่นก็ส่งนะ
อำเภออื่นไปบ่ได้ครับ
ฝากเบอร์
ศูนย์แปดเจ็ด
ว่า
สองสามแปด หนึ่งสามสามสอง
ซื้อว่าแค่ไหน
ห่วย
ถ้าเขาไปถามหา
บ่จำเป็นต้องบอกชื่อดอกบอกแต่เบอร์โทรก็ได้ เอาจะซื้อกันไปขาย
มันขายก็ที่ไปขายหรือเปล่าซื้อเขาได้ยินอยู่
ไป ไปแถวบ้านไหนเขาบอกได้ว่าเป็นหยังกำมวลชนคือยังไปหากันดีแท้ โอ้เขาเป็นนายกกันเนาะก็เลยอยากพบพบกับนายกเลย
ว่าเป็นเซี่ยวกันบ่ฮั่นนี่
บ่ <laughs> ย่านเขาว่าเที่ยวตัวคือเขาเลยว่าอีก <laughs> นายกเขาโพด
โอ้ย
สิเมียบ่หรอกมื้อนี้น่ะ
ว้ายกันเมียตัวเนาะ ลูกเติงสบายดีใส่งัวเฮา คือขายมาแล้ว
ยังอยู่ครับ
ยังตัวไหน ไป
ค่าน้ำมันรถ
สาธุสาธุเป็นยังบุญยังคุณ
ค่าน้ำมันรถน้ำมันรถบ่ฮอดบ้าน
<laughs> ขายก่อน
ย่างแม่แดงสุดครับแม่นี่
แม่นี่เอาเท่าไหร่นี่
ตัวนี้
โอ้ยบนแม่ตัวนี้
ครูครับ
เอาเจ้าบาทลูกเติม
ตัวนี้อยากได้อัน สี่พันห้า
หมื่นสี่พันห้า
หมื่นสี่พันห้า
เป็นเล่บ่เดิน
เล่แนวไหนดอกเล่เราเล่เด้อผม
เออเล่เล่ผสมแล้ว
ครับ
นั่นแม่ลูกว่าบ่ลุงเติง
อันนั้นเงินงวดเดียวครับอยากได้
งวดเดียวแม่แดงน่ะบ่เอาเท่าไหร่
นะครับอยากได้ เศร้าเอ็ด
ผสมไป
ยังครับ
เดี๋ยว ไปก็ลูก นี่ครับสองหมื่นเอ็ด สูงร้อยสามสิบ บดบด ต่อรองไหนตัวลงเติง
ต่อรองได้แม่นี่แม่นึง
แม่นี่เอาเท่าไหร่นี่
แม่นี่สามสิบห้าครับ
ผสมไป
บอครับ
สามหมื่นห้า หมูพี่พี่สิเบียดเข้ามาเป็น
มาให้ว่าให้ลุงทุนห้อง
อืมให้ลูกทุนเขาก็จะขายตัว เอาไผ่บางน้ำต่อรองไหนคือเขาฝากเบอร์โทรลูกเติง
ศูนย์เก้าสาม
ว่าไป
ศูนย์เจ็ดแปดศูนย์สี่เก้าศูนย์
อ้าวมันมันครับ
ครับ ยอดยอดไปเบียร์
ขาแดงสบายดีแม่ลูกเอาจากบาท
แม่ลูกหมื่นเจ็ดพันครับ
หมื่นเจ็ดพันลูกคู่
ลูกโผลูกแรกครับสด
แม่ผสมอีกไป
ๆบอครับทองว่าง
ลูกคู่
เงาเงา
อืม หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ฝากเบอร์
ศูนย์เก้าหกแปดสามสี่ห้าศูนย์หนึ่งสี่ครับผม
ว่า อ้าวห้อยแดง
ครับผม
เมืองสวงบ้าน
ครับ เมียน
มาถามเอาเลย
ผมมีแล้วบอกผมผมอยู่สนามสันดอกคัน
แม่ก็ง่ายมันจะบาทลูก
หมื่นสี่พันห้าร้อยครับ
หมื่นสี่พันห้าร้อย สูงร้อยเศร้าบวก
สูงร้อยยี่สิบห้าครับ
เออ แม่สาว แข้งขาดีอยู่ งามอยู่ ต่อรองได้อีก
ต่อรองนี่ครับส่งฟรีร้อยกิโลครับ
มาจากไสลูกไส้
มาจากว่าปีครับ
อ้าวฝากเบอร์ตัวพี่น้อง
ศูนย์แปดเจ็ด แปดหกห้าเจ็ดสี่สามหกครับ
อ้าวมันหมานั่นละ
ครับขอบคุณหลาย
ตัวไหน
โอ้ยหมูสามมีหาโตนั่น
โอ้ยขายงัวผิดฝาดด้วยเอ้านายก
ขายหมดแล้วบ่
ว่าเนี่ยครับ
เนาะเนาะ เอาเจ็ดสิบสองร้อยหารถเนี่ย
หาเด้อหาเด้อไปนะครับหา
เอาแล้วเลย
เจ็ดร้อยไหมล่ะ
อ๋อจะวางฉัน เอาสามร้อยขอค่ารถเท่านั้นล่ะ ห้าร้อยไป
สวัสดีครับอ่ะ โอ้ตันตันนั่งหนาในวันเวียดบ่มักคักบัด
โอ้มันให้หน่อยพวกครับ
โอ้เปิดไว้เท่าบาท
ไปไปสี่หมื่นสอง
ท้องว่างคือท้องคือหมัน
ง่วมันง่วมันง่วเนื้อเป็นสายเนื้อครับสายเนื้อ
อ๋อ เวียดนามมักนี่สิ โอ้ตันจือลือเลย สายเหนือ
เดี๋ยวไปซื้อใส่เล็กตัวอะไรแค่นี้
โอ้ยกันมาหาเมีย
โอ้เดินดูพวกเลย
วัน
ครับนี่ตัวน้อย
อ๋อพี่ปัญหา ห้องกระจ้อเลย
เสียเดียวเท่าไหร่ก็ห้องอ่ะ
พี่ปัญหา
สี่พันห้าเอา
ก็ห้องร้านด้วยนะอยู่
ตัวมูนี่แม่นบ่เห็นนี่
เฮ้ย
มูนี่
ตัวนี้ก็แม่นเพิ่นแม่นตัวนี้ก็ปูนั่น
ตัวนี้เอาเท่าไหร่นี่
ตัวนี้เรียกหมื่นปลายจักหน่อย
บายเท่าไหร่
ปลายจักหาร้อย
มีแต่วัวเถิกเท่ามื้อ
งวดเถิกเลยมึงมีแต่ชี้ตัวนี่ล่ะมีเท่านี้ล่ะ
นั่นตัวนั้น
ครับปูนั่นนั่น
คู่นั้นเอาเจ้าบาท
ปูนั่นตัวใหญ่อยากได้หมื่นเก้าตัวอยากได้หมื่นแปดตัวปูกันไป
ต่อรองไหนหมด
ครับผม
ฝากเบอร์โทร
ศูนย์หก
ว่า
ห้าสี่ หนึ่งสอง สี่ศูนย์สองเจ็ด
จักห้อยเดียดวะนี่
ห้อยเดียดบอกเขา
เออ
เด้อ
เออเออ
เสียหลอดมาแม่
มันมันรวยแล้วบ่
มันรวยอ่ะ รวยเดี๋ยวมา เลยครับ
ไปลูกไป
นายกไอ้แก่ไปเลย
ฮะ
จักหน่อยแก่เนาะ
แก่แก่บ่ทันได้พักก่อน
จังสันมันฮ้อนมันฮ้อน
วางทีมแล้วไป
ฮะ
ทีมงาน
บ่ทันเบิดว่าละ
เอ้าปัจจุบันบ้านเขาร่วมกันเลยได้เขาได้ทีมได้ยังเบิด
เออไก่เพิ่นว่าไป
วันที่ยี่สิบเจ็ดนี่พ่อยังว่าท่าน
แม่นแม่น เอาคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องซ้ำนี้ครับขอให้พี่น้องจงมีความสุขความเจริญอยู่ดีมีแห้งทุกคนนะร่ำรวยสุขทุกคนสบายดี